Seven. สวัสดีครับวันนี้เรามีหลายเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์เลยไม่ว่าจะเป็นคุณเชเชียฮานะครับซึ่งเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นให้น้องลิซ่าในรายการคิงดอมเนี่ยเขามาอัปวิดีโอฝึกซ้อมเต้นเพลงนี้ด้วยในเพลง c a s s y s a l h e t รวมถึงในเวทีนี้มีการร้องเนื้อร้องต้องห้ามด้วยนะครับซึ่งปกติจะถูกเอ็มเน็ตแบนน่าสนใจไหมและส่งท้ายนะครับทำไมคลิปนี้น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ต้องร้องไห้ไปฟังเรื่องราวกันเลยเริ่มที่คุณเชเชียฮาก่อนครับซึ่งเป็นคนออกแบบท่าเต้นให้น้องลิซ่าแบล็คพิงค ฟิล์มครั้งที่สนะครับสำหรับการฝึกสอนเต้นของน้องลิซ่าที่เป็นเพลงของคริสบาวตอนนั้นก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ประเทศไทยและทั่วโลกรวมถึงเพลงสุดร้อนแรงอย่างทอมบอยของคุณเดสตินีโรเจอร์ในลิลลี่ฟิล์มเดอะมูฟวี่คุณเชเชอร์ฮาคนนี้ก็เป็นคนออกแบบท่าเต้นอีกเช่นเคยซึ่งยอดวิวตอนนี้ก็ถล่มทลายครับเข้าใจว่า60ล้านวิวไปแล้วล่าสุดเขามาเผยท่าเต้นในรายการคิงดอมฮะอ่ะอัพวิดีโอคลิปฝึกซ้อมเต้นว่าท่าเต้นนี้ความจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง เพื่อให้แฟนๆได้เต้นตามนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปหาดูได้นะฮะแล้วก็มาโคเวอร์เวทีที่น้องลิซ่าเต้นนั่นเองครับหมต้องบอกว่าถ้าเต้นเวทีนี้นี่สุดจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นความเซ็กซี่การดัดแปลงเพลงเป็นคา a ซี่ s a าเว พราะประกอบฉากที่อลังการและหนีไม่พ้นศิลปินที่มีคุณภาพนั่นเองครับถึงแม้จะมีเรื่องราวของกระดาษเข้าปากเล็กๆน้อยๆน,น,น,นะฮะก็เป็นความผิดพลาดที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ก็เป็นสีสันอีกอันนึงของงานสงสารก็แต่น้องลิซ่าเนี่ยแหละครับต้องอมกระดาษไว้สักระยะหนึ่งนะฮะก่อนจะมีโอกาสได้ไปเอาออกอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือแฟนๆเนี่ยแหละมาช่วยกันปัดยอดวิวก็ถือว่าเป็นความสามัคคีของบริ้งนะฮะสามวันสามคืนติดรวมถึงแฟนคลับของไอคอนด้วย แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าคู่แข่งเขาก็มีฝีมือเหมือนกันสำหรับวงสเตคิดยอดวิวก็เลยเยอะทั้งคู่นั่นเองครับแต่ก็แอบเสียได้นิดนึงเนาะที่มีการเผยแพร่คลิปไปในหลายช่องทางเนี่ยทำให้สุดท้ายแล้วยอดวิวมันไม่ได้มารวมกันที่เดียวเออก็กระจายไปหลายหลานวิวเหมือนกันนะเท่าที่ดูอยู่ มาต่ออีกเรื่องราวนึงครับเกี่ยวกับเรื่องการร้องเนื้อร้องต้องห้ามในเวทีนี้ด้วยฮะกับรายการคิงดอมเนี่ยคือปกติต้องเกิดก่อนว่าเพลงพิตี้ซาเวดนะครับจะมีคําพูดเนื้อร้องต้องห้ามอยู่ที่แบบไปออกเวทีไหนก็จะต้องเซ็นเซอร์คํานี้ออกไปบอนสกินนี่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่าอันนี้นะฮะใบให้ซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยเป็นการแลบดิสนะก็คือเหมือนกับ แลหยามประมาณนั้นแซเอ็มเอะไรประมาณนั้นซึ่งส่วนตัวไม่ได้เห็นด้วยกับประเด็นนี้นะก่อนจะเข้าใจประเด็นนี้เราต้องไปดูดราม่าระหว่าง YG กับ Mnet นะฮะหลายปีที่ผ่านมาว่าทําไมเขาถึงว่าการแลบครั้งนี้เป็นการแลหยามแล้วเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วด้วยคือจะบอกว่า m อ็ t นกับ YG YG เนี่ย YG ก็คือค่ายต้นสังกัดของ4สีสาว b l a c k พิง k ส่วน m อ็ t นก็คือรายการทีวีเกาหลีที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างมีชื่อเสียงอันดับต้นๆละกันโดยงานรางวัลใหญ่ของเขาประจําปีเนี่ยที่เชิญศิลปินมามากมายจะเรียกว่ามาม่านะฮะไม่ใช่ยำๆไวๆประเด็นมันเริ่มขึ้นในปี2014ครับก็ประมาณ8-9ปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย Mnet นะฮะไม่ได้มาเชิญวง Big Bang ของค่าย YG Entertainment ก็คือวง Big Bang ตอนนั้นนต้องบอกว่าเป็นวงที่ดังมากในเกาหลีแล้วก็ทั่วโลกนะฮะเป็นหนึ่งในปรากฏการ K ์ K-pop เลยก็ว่าได้ ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคที่มี Facebook, Social Media ทั้งหลายตอนนั้นพวกเราก็ต้องดู MTV Channel v แทนซึ่งตอนนั้น m น e ่ะ Mnet ไม่ได้มาเชิญ Big Bang ให้ไปงานมาม่าครับป่ายางแห่งค่าย YG ก็เลยงอนนิดหน่อยแต่สุดท้ายกลับมาเชิญนะฮะประมาณ3สัปดาห์ก่อนงานจะเริ่มซึ่งอาจจะทำให้เตรียมตัวไม่ทันหรือเปล่าก็เลยมีมาม่าก,กันเล็กน้อย แล้วพองานเริ่มนะครับในปี2014จีดากอนก็ขึ้นไปแลบด่าเอ็มเน็ตเลยคนระับท่านผู้ชมว่างานรางวัลของคุณนะ่ยไม่ได้สําคัญอะไรขนาดนั้นผมไม่ได้สนใจหลอกงานรางวัลแบบนี้ที่จริงคําพูดมันก็โหดหลายกว่านี้ประมาณนึงแล้วพอหลังจากมีเหตุการณ์ที่จีดากอนสมาชิกวงพิกแบงเนี่ยไปแลบด่าเอ็มเน็ตหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแลบดิสเนี่ยนะในวงการฮิปฮอปก็ทําให้ศิลปิน YG นะครับไม่ค่อยได้ไปงานมาม่าตั้งแต่ปีนั้นมาเป็นต้นไปรวมถึงเหตุผลที่หลายครั้งตารางงานของ YG กก็ตรงับงานมาด้วยแล้วประเด็น ก็ยังระหองระแหงอยู่เรื่อยมานะครับจนกระทั่งปี2016เนี่ยเริ่มมีการเดบิวต์แบล็คพิงเข้ามาแล้วตอนนั้นก็มีข่าวลือว่ามีผู้บริหารท่านหนึ่งของ YG เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการถือหุ้น Mnet ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างค่าย YG กับช่องทีวีเกาหลี Mnet ช่องนี้ กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับมีการที่แบล็กพิง์ไปโปรโมทงานต่างๆผ่านช่อง m อ็มเนะฮะความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตอนปีนี้นั่นเองที่วงไอคอน่ะก็ไปออกรายการของทีวีเอ็มเนเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติไม่ดีเหมือนการโบดคะแนนไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ผ่าน u t u b e เนี่ยแหละก็เลยมีปัญหาขึ้นมาอีกพอมาถึงเวทีนี้ที่น้องลนะิซ่ากับไอคอนได้มาแสดงนะครับแล้วก็มีการร้องเพลงพิตตี้ซาวเวดซึ่งปกติแล้วอะเนื้อหาก็จะคค่่ออนนข้นน้้าาางงงมมีํตตหิิดึึซป ก็ขึ้นชื่อว่าเจ้าแห่งการเซ็นเซอร์อยู่แล้วทั้งภาพและเสียงการเผยแพร่คำต่างๆออกไปเนี่ยคือ m อ e มเนเขาเซ,เซ็นเซอร์ออกหมดครับเพื่อให้เข้ากับเยาวชนนั่นเองแต่พอมาเวทีนี้คำพูดเหล่านั้นเอามาใช้ได้หมดเลยฮะ แฟนๆก็เลยคิดว่าเอ้นี่จะเป็นการแร็ปแซะแร็ปดิสแร็ปด่าอะไรหรือเปล่าแต่แฟนหลายคนนะฮะก็มองว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าเวทีนี้เขาชื่อว่า no limit ก็คือไม่มีข้อจํากัดก็เลยอยากทําอะไรก็ทําได้หมดนั่นเองนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทําให้วงไอคอนเนี่ยสามารถเชิญน้องลิซ่าแบกพิมมาร่วมเวทีได้นั่นเองอ่าเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้างเห็นว่าเป็นการแร็ปดิสหรือเปล่าหรือว่าแร็ปหยามหรือว่าเป็นแค่เพราะว่าเวทีมันไม่ได้จํากัดอะไรก็เลยสามารถใช้คําพูดดเหหล่่่านนี้้้ไไพพิม์วอยแต โดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นอย่างหลังนะก็คือเวทีมันไม่มีข้อจํากัดตอนนี้เขาก็ค่อนข้างดีกันประมาณนึงเนาะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าล่าสุด On นเดอะก u าวของโรเซ่ก็ยังมาโปรโมทผ่านเอ็มเน็ตเลยพูดถ,ถึงประเด็นน้องลิซ่ากระดาษเข้าปากนะครับในรายการเนี้ย แหมก็มีแฟนคลับอุตส่าห์ไปขุดรูปมานะฮะขุดคลิปมาว่าในอดีตเนี่ยตอนที่น้องลิซ่าไปรับรางวัลของเพลงตะดูตะดูกับชุดสีชมพูชุดนี้ที่ถ่ายใน MV ด้วยน้องลิซ่าก็มีการเอากระดาษอันนี้นะครับมาแปะที่ปากล่างแฟนๆก็แซวกันว่าอ้าวตอนนั้นก็กําลังจะเอาเข้าปากอยู่แล้วนี่นาเขาก็แซวกันขำๆแบบเอ็นดูน้องนั่นแหละแหมบริงนี่เป็นแฟนคลับที่น่ากลัวจริงๆครับขุดภาพในอดีตมาได้ตลอดเวลาเลย ไปที่ประเด็นสุดท้ายครับหลายคนเห็นคลิปนี้เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคลิปนี้น้องลิซ่าถึงร้องไห้คำตอบก็คือในงานนี้ไอยูกำลังร้องเพลงอยู่นั่นเองโดยไอยูเนี่ยร้องเพลงลํำลึกถึงจองฮยอนนะฮะถามว่าจองฮยอนคือใครเชื่อว่าวัยรุ่นอายุประมาณ20ขึ้นเนี่ยรู้จักหมดนะครับรวมถึงน้องลิซ่าด้วยคิมจองฮยอนนะฮะคืออดีตสมาชิกวงชานนี่ซึ่งเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว โดยเขาเป็นศิลปินมากความสามารถนะครับทั้งร้องเพลงระดับเทพแล้วก็แต่งเพลงด้วยมีลิขสิทธิ์ในมือมากกว่า70เพลงด้วยกันแถมเขายังเป็นคนตลกสนุกสนานถือว่าเป็นหนุ่มในฝันของหลายคนทั่วโลกในตอนนั้นนะฮะไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ชอบพบปะสังสรรค์กับเพื่อนแต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์เศร้าขึ้นทําให้แฟนคลับทั่วโลกหัวใจสลายเมื่อวันที่18ธันวาคมนะครับปี2017เวลา18บแนาฬิกาเนี่ยมีคนพบว่าจองฮยองเสียชีวิตอยู่ในห้องของเขาก็เกิดจากการที่เขาคิดสั้นนั่นเอง โอ้ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่เลยทั่วโลกและนี่ก็เป็นที่มาครับว่าทำไมน้องลิซ่าแบ็คพิงเนี่ยถึงกำลังร้องไห้อยู่ในคลิปนี้เพราะว่าลํำลึกถึงจองฮยอนนั่นเองครับก็จากกันไปด้วยเรื่องเศร้าๆเนาะยังไงก็ขอบคุณบิงทุกคนมากนะที่3วัน3คืนนี้ช่วยกันปั่นวิวไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย